หุ้นไทยพักฐานตามทิศทางหุ้นโลกรอปัจจัยบวกใหม่ ราคาทองคำดีดตัวขึ้นตามการทะยานตัวขึ้นของเงินยูโร สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่าค่ะ
สวัสดีครับ รู้ก่อนรวยกว่า
วันนี้วันศุกร์ที่ 7 มีนาคม 2557 นะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะในเวลา 13:05 น.หรือ 13:30 น.ค่ะ วันนี้อยู่กับนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริ คุณสุเชษฐ์ สุขแท้ และดิฉันปรดาธนาศรีชัยค่ะ คุณหมอคะเมื่อวานนี้ทองคำยังดูตกๆอยู่เลย วันนี้ปรับตัวขึ้นมาไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรคะ
เรียกว่าพลิกล็อกครับเมื่อคืนนี้นะครับจริงๆตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆของสหรัฐอเมริกาออกมาดีนะครับ
ค่ะ ดีเหรอคะ
ดีปานกลางครับในเรื่องของคนว่างงานแล้วก็ปรับตัวนิดเดียวฮะแล้วก็ดีดขึ้นไปเดี๋ยวเราจะมาตามชมว่าทำไมถึงดีดและดีดขึ้นมาแบบนี้จะทำยังไงต่อ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้ทองคำเนี่ยเรียกว่าสร้างความหวือหวาอีกครั้งหนึ่งขึ้นกว่า 14-15 เหรียญนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เวลาขึ้นเนี่ยเพียงประมาณ 15 นาทีเท่านั้นเอง
เดี๋ยวเรากลับมาคุยกัน
เดี๋ยวเรามาดูว่าจะยังไง
ค่ะในช่วงที่ 2 ช่วงของ
นะครับ
Go Today นะคะ
ครับ
ส่วนในช่วงแรกค่ะ Market Roundup นะคะ เราจะไปติดตามดูแนวโน้มทิศทางตลาดหุ้นไทยกันก่อนเลยนะคะ คุณสุเชษฐ์คะ ช่วง 3 วันมานี้ค่ะ
ครับ
ดัชนีหุ้นไทยปรับตัวอยู่ในกรอบแคบๆหรือว่าไซด์เวย์นะคะ เป็นการสะท้อนสัญญาณอะไรหรือเปล่าคะ
ครับ
แล้วหลังจากนี้ไปจะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนคะ
ครับคุณเมย์ครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นยืนอยู่ที่ 1350 สามารถทำปิดได้เมื่อวานนี้ แม้ว่าดัชนีนั้นจะลงไปที่เล่นบริเวณ 1348 นะครับแต่ท้าย 1 นาทีสุดท้ายเนี่ยก็สามารถยืนปิดที่ 1355 ได้ อย่างไรก็ตามวันนี้เนี่ยดัชนีของตลาดที่มีปัจจัยสำคัญที่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นนะครับปัจจัยในเดิมๆปัจจัยในด้านของการเมืองเป็นปัจจัยที่มีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะมีลักษณะของการที่มีหลายประเด็นที่รออยู่นะครับแล้วก็มีลักษณะของความผันผวนเพราะฉะนั้นตลาดก็จะ นี่คือปัจจัยหลักที่สำคัญของตลาดหุ้นการเมืองในบ้านเรา ฟันโฟในบ้านเราเป็นสิ่งที่สำคัญครับในแง่ของตลาดหุ้นใน ต่างประเทศทั้งหมด ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าเป็นแนวโน้มค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีผมคิดว่าเป็นค่อนข้างแจ่มใสเพราะว่าในแง่ของตัวของตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นในอเมริกาเองในยุโรปเองนะครับเมื่อคืนนี้ถ้าใครดูอเมริกาในยุโรปแล้วจะมีความสุขใจมากครับเพราะว่าตลาดหุ้นนั้นเป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นแต่แม้ว่าจะไม่ปรับมากครับแต่เป็นการทำนิวไฮต่อเนื่องของ S&P และก็ตัวของดาวโจนส์นะครับในขณะที่ NASDAQ เป็นลักษณะการแกว่งในขณะที่ยุโรปนั้นก็เป็นลักษณะของการปรับตัวในทิศทางที่เพิ่มขึ้นแต่เป็นกลางๆครับวันนี้เช้านี้ในแง่ของตัวฮ่องกงเองนะครับเป็นการปรับขึ้น 0.04% ในญี่ปุ่นเองเป็นการปรับขึ้น 0.84% ในขณะที่ตัวของกลุ่มทิปนะครับไม่ว่าจะเป็นจาการ์ตาสิงคโปร์นั้นก็เป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นครับจาการ์ตาได้เพิ่มขึ้น 0.19% ในขณะที่ตัว คอมโพสิตนะครับบวกมา 0.7% ตัวฟิลิปปินส์เป็นประเทศหนึ่งครับที่มีลักษณะของการปรับในทิศทางที่อ่อนตัวเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยจึงถึงมีลักษณะของการเบาบางมากครับวันนี้ปริมาณการซื้อขายของตลาดหุ้นไทยในปิดเช้าครึ่งเช้าแรกเนี่ยดัชนีอยู่ที่ 1354.99 นะครับเป็นลักษณะของการปรับบวกไป 2.78 จุดติดลบ ขอประทานข้อบวกครับบวกไป 2.78 จุดโดยที่ขณะที่ปริมาณการซื้อขายวันนี้เบาบางกว่าวันอื่นครับ 12,846 แนวโน้มของตลาดหุ้นไทยไทยพาณิชย์มองอย่างนี้ครับ ถ้ายืนเหนือระดับ 1,350 ได้ไทยพาณิชย์เชื่อว่าดัชนีที่ระดับ 1,360 และ 1,370 จะเป็นแนวต้านที่สำคัญและให้ระมัดระวังที่ดัชนี 1,370 ครับส่วนแนวรับที่สำคัญนั้นทางไทยพาณิชย์มองว่าไม่หลุด 1340 ยังคงเล่นเป็นลักษณะของ trading ผู้ลงทุนที่เป็นนักลงทุนเก็งกำไร ขายตามแนวต้านครับเมื่อวานนี้ทางไทยพาณิชย์ให้แนวต้านอยู่ที่ 1356 ขึ้นไปเสร็จลงเลยนะครับแต่ทางไทยพาณิชย์ก็เชื่อว่าจะปิดที่ระดับ 135 หุ้นตัวแรกที่เรานำเสนอนั้นเป็นหุ้นของตัวของบางกอกเชนครับ BCS นะครับลักษณะของบางกอกเชนนั้น บอกทางไทยพาณิชย์มองอย่างนี้ครับ ตัวราคาหุ้นนั้นปรับขึ้นมาถึง 7.5% นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับแต่ตัวของบางกอกเชนเนี่ยยังมี valuation ที่น่าสนใจมากครับบางกอกเชนนั้นมีกำไรเติบโตอย่างต่อเนื่องแต่ตัวที่บางกอกเชนเป็นตัวที่เสียตัวหนึ่งคือตัว WSC ซึ่งตัว WSC เนี่ยยังไม่ได้ทำรายได้แต่อย่างไรก็ตามนะปี 14 นี้เราเชื่อว่าตัวกำไรนั้นจะเป็นลักษณะของการเติบโตอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็มีลักษณะของการปรับตัว discount ของราคาหุ้นลงมาเนี่ยประมาณ 38% แล้ว PE ตรงนี้เหมาะสมและ PE ในกลุ่มอุตสาหกรรมของตัวโรงพยาบาลเป็น PE ที่เหมาะสมของบางกอกเชนครับทางไทยพาณิชย์ให้ราคาหุ้นไว้ 9 บาทครับอีกตัวหนึ่งเป็นหุ้นของตัวที่เราตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นหุ้นของกรุงเทพดุสิตพาณิชย์การนะครับหรือ BGH ครับโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับโรงพยาบาลกรุงเทพเนี่ยเป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้น ใน 1 ปีที่ผ่านมาในปี 56 เนี่ยนะครับทางตัวของ BGH เนี่ยมีลักษณะของการเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็พยายามที่จะขยายตัวโรงแรมไป ปีนี้เป็นปีไฮไลท์ของ BGH ครับจะลดต้นทุนไม่รับพนักงานเพิ่ม การที่จะรวมกิจการนั้นให้น้อยลงครับ แต่อย่างไรก็ตามการทำกำไรของ โรงพยาบาลกรุงเทพนั้นมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องครับตั้งแต่ 49,000 ไปถึง 55,000 ครับเป็นลักษณะการเติบโตปีนี้เป็นไฮไลท์ของตัว BGH จะประคับประคองตัว ของโรงพยาบาลการขยายตัวการเปิดว่าจะขึ้นอีก15โรงพยาบาลนั้นอาจจะน้อยลงนะครับอาจจะตอนนี้ในไตรมาส1ที่ผ่านมานะครับในมกราคมกุมภาพันธ์นั้นกำไรออกมาน่าสนใจครับเราให้ราคาหุ้นของ BGS นะครับไว้ที่ระดับราคา175บาททางไทยพาณิชย์เชื่อว่า BGS ที่ราคา175บาทหุ้น2ตัวไฮไลท์ครับไฮไลท์ตัวแรก valuation น่าสนใจมากครับบางกอกเชน ตัวที่2ลงทุนระยะกลางยาวครับเติบโตอนาคตสดใสแน่นอนครับ BGS ครับนี่คือไฮไลท์ของไทยพาณิชย์ครับคุณเมย์ครับอาจารย์ครับคุณหมอครับ
ขอบคุณค่ะคุณสุเชษฐ์ค่ะและนี่ก็เป็นภาพรวมแนวโน้มตลาดหุ้นไทยและตลาดหุ้นโลกนะคะรวมไปถึงหุ้นเด่นรายตัวที่คุณสุเชษฐ์นำมาฝากคุณผู้ชมในวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะก็เป็นหุ้นของกลุ่มโรงพยาบาลค่ะส่วนช่วงนี้นะคะเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะส่วนช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงของ Go Today ค่ะ
การศึกษา ไม่เคยหยุดให้ความรู้ แต่ยังส่งต่อไปถึง การศึกษาที่อยู่ห่างไกล เครือข่ายที่มีคุณภาพ ยังช่วยสร้างโอกาสที่ดีกว่าในการลงทุนให้กับอนาคต ทุกการเชื่อมต่อที่อยู่ห่างไกล ให้เรา ใกล้กันมากขึ้น สำนักงาน กสทช.
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
กลับมาพบกันในช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ เราอยู่ในช่วงของ Go Today ค่ะ วันนี้เราจะมาสอบถามคุณหมอกฤษนะคะว่าแนวโน้มราคาทองคำในวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง รวมไปถึงมีปัจจัยสำคัญอะไรที่ส่งผลเป็นอิทธิพลต่อราคาทองคำในวันนี้คะคุณหมอคะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอีกครั้งครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ทรงตัวตลอดในการซื้อขายในช่วงของตลาดเอเชีย แล้วก็ตลาด ลอนดอนนะครับมาดีดตัวในช่วงประมาณกลางตลาดของโคเมกเนี่ยนะฮะเมื่อวานสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเรียกว่าพลิกความคาดหมายของหลายๆคนเลยทีเดียวเนื่องจากราคาทองเนี่ยทรงตัวแล้วมีสภาพคล้ายๆกับจะปรับตัวลดลงหรือจะหลุด 1,330 เหรียญด้วยซ้ำไป เมื่อวานก็เรียกว่ามีการเทสบริเวณ 1,330 เหรียญหลายครั้งครับจนกระทั่งในช่วงตลาดโคเมกเนี่ยข่าวเรื่องของ การที่ ECB เนี่ยคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำคือ 0.25% แล้วก็ยังพยายามใช้นโยบายที่จะอัดฉีดเงินหรือป้องกันไม่ให้เกิดภาวะที่เรียกว่าเงินฝืดนะครับพอข่าวตรงนี้ออกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีก็คือเรื่องของเงินดอลลาร์ที่ปรับตัวอ่อนค่าขึ้นเทียบกับเงินยูโรเนี่ยจาก 1.37750 เนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ 1.38 กว่าๆนะครับแล้วก็นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาทองเมื่อวานนี้พุ่งทะยานอย่างรวดเร็วจากระดับ 1,333 เหรียญครับขึ้นทีเดียว 17 เหรียญมาที่ 1,350 เหรียญตอนนี้ใกล้เคียงกันนะครับระหว่างราคาทองคำกับตลาดดัชนี SET Index ของบ้านเรานะครับ SET Index 1,354 ใช่ไหมครับทองคำวันนี้ 1,352 ครับก็อยู่ในทิศทางขาขึ้นเช่นเดียวกันครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ MTS Go ย้ำกับท่านผู้ชมก็คล้ายๆกับเรื่องของ SET Index ทีเดียวครับคือถ้าวันนี้ทั้งวันเนี่ยยืนอยู่เหนือ 1,350 เหรียญได้โอกาสที่จะเห็นราคาทองคำขึ้นไปต่อเนี่ยมีสูงและราคาเป้าหมายถัดไปเนี่ยคือ 1,400 เหรียญครับเมื่อคืนจริงๆ SPDR ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอันนี้เป็นราคาทองคำที่เมื่อวานนี้เราวาดภาพไว้ให้เห็นว่าแนวต้านตรงนี้เป็นอย่างนี้แล้วเมื่อวานก็มีการปรับตัวลดลงแล้วดีดกลับขึ้นมานะครับเรียกว่าเริ่มทดสอบแนวต้านสำคัญ 1,355 อีกครั้งหนึ่งซึ่งมีโอกาสอย่างยิ่งครับที่ดูแล้วลักษณะจะทะลุขึ้นไปเนื่องจากภาพยูโรเนี่ยมีการปรับฐานขึ้นไปวันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเลขเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับการว่างงานของสหรัฐอเมริกาซึ่งคาดว่าคนจะมีงานดีขึ้นนะครับคาดว่าอย่างนั้นแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจพื้นฐานโดยทั่วไปในเรื่องของการขาดดุลการค้ายังรู้สึกว่ายังคาดว่ายังแย่กว่าเดิมบ้างเล็กน้อยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับในสภาพของค่าเงิน US ดอลลาร์ตอนนี้กลับมาเป็นตัวปัจจัยสำคัญครับที่ส่งผลต่อราคาทองคำจะเห็นได้ว่าในกราฟเนี่ยในเชิงเทคนิคในระยะปานกลางเนี่ยกราฟเริ่มเป็นขาขึ้นมานานแล้วนะครับแล้วก็ถ้าในสัปดาห์นี้คือวันศุกร์นี้ราคาสามารถปิดยืนอยู่เหนือ 1,350 ได้จะทำให้กราฟในระยะยาวๆเนี่ยกลายเป็นขาขึ้นและมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 1,400 เหรียญพูดง่ายๆว่าจะเห็นราคาทองคำขึ้นได้อีกอย่างน้อยบาทละ 600 บาทต่อบาททองคำพูดง่ายๆว่าราคาทองจะไปทดสอบระดับ 21,000 ในเร็วๆนี้มีโอกาสสูงทีเดียวครับ หลังจากที่เมื่อคืนนั้นเรียกว่าทำให้ระดับ 1,330 เหรียญเนี่ยถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญไปแล้วนะครับ ฉะนั้นนักลงทุนที่อยู่ในตลาด Gold Futures หรือในตลาด Gold Online ก็แล้วแต่กลยุทธ์ณขณะนี้คือการปิดสถานะ short นะครับ หาจังหวะในการปิด short หรือควบคุมสภาวะขาดทุนถ้าท่านมีสถานะ short position อยู่ หรือ พยายามที่จะทำกำไรในทิศทางขาขึ้น เขาเรียกว่าเป็น follow buy ในลักษณะของซื้อเมื่อราคาทองคำอ่อนตัว โดยมีแนวรับสำคัญที่ 1,340 เหรียญเป็นแนวรับแรกที่ใกล้ที่สุดแล้วนะคะแล้วก็ราคาทองของไทยก็เรียกว่ามีแนวรับสำคัญที่ 20,000 กับ 400 บาทครับ คุณปราดาครับ
ขอบคุณค่ะคุณหมอคะและก่อนพักกันในช่วงนี้นะคะมีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะโดยมีหลักสูตรนะคะเรียนก่อนรวยกว่าค่ะสอนวิธีรวยหุ้นด้วยกราฟทางเทคนิคในวันที่ 19 และ 20 เมษายนนี้นะคะก็โดยคุณชอโชติวงศ์เพชรเพสิทธิ์ค่ะซึ่งก็เป็นพิธีกรประจำรายการรู้ก่อนรวยกว่าของเราค่ะโดยจะมีการเรียนรู้กลเม็ดเคล็ดลับหาหุ้นเด็ดนะคะโดยเส้นแนวโน้มและกราฟแสดงเป้าหมายการวิ่งของราคารวมไปถึงกราฟสูตรคณิตศาสตร์ด้วยค่ะคุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถสมัครเรียนได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-650-7930-1 และเบอร์ 088-940-8915 ค่ะ และช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะส่วนช่วงหน้าทางรายการของเราก็เปิดสายสดๆให้คุณผู้ชมโทรเข้ามาสอบถามปัญหาการลงทุนหุ้นรวมไปถึงการลงทุนทองคำด้วยนะคะในช่วงของคลินิกการลงทุนค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ 02-725-7997 สักครู่กลับมาติดตามกันค่ะ
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆ สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ MTS Gold แม่ทองสุข
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริง ที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากว่า 50 ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ MTS Gold แม่ทองสุข คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
สวปอมศ5ขอเชิญร่วมแข่งขันกอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยเกียรติยศพณท่านพลเอกพิจิตรกุลวณิชองคมนตรี พฤหัสบดีที่ 27 มีนาคม 2557 ณ สนามวินเซอร์พาร์คแอนด์กอล์ฟคลับ สนใจติดต่อที่ 0944232206 022758942 หรือ www.ndcat-asmp.com
กลับมาพบกันในช่วงนี้นะคะ เราอยู่ในช่วงของคลินิกการลงทุนค่ะ ทางรายการของเราก็เปิดสายสดๆ ให้คุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาสอบถาม
ทั้งหุ้นและทองใช่ไหมครับ
ค่ะ วันนี้มีทองมาด้วยค่ะ
ทั้งหุ้นและทอง ครับ
<laughs> ค่ะ ก็ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 027257997 ค่ะ สายแรกของเราเข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณจอยค่ะ
อ๋อคุณจอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะอยากปรึกษาเกี่ยวกับการลงทุนในทองคำกับคุณหมอกฤชรัตน์หน่อยค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
ค่ะพอดีว่ามีติดราคาขายตอนนี้อยู่ที่19,800 บาทอยากทราบว่าจะทำยังไงดีคะคุณหมอ
ก็สิ่งที่สำคัญเนี่ยต้องทราบก่อนนะว่าเงินลงทุนตอนนี้ของเราเนี่ยถ้าเทียบกับจำนวนพอร์ตเนี่ยนะครับจะต้องไม่เลเวลเลตมากนักแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราต้องวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าทิศทางราคาทองคำในความหมายของนักลงทุนเนี่ยเป็นอย่างไรถ้ายังคิดว่ามันจะขึ้นต่อเนี่ยท่านอาจจำเป็นที่จะต้องลดพอร์ตที่ short position ออกบ้างนะครับเพราะว่าการที่ถือสถานะ short ในขณะที่ตลาดเป็นขาขึ้นเนี่ยท่านกำลังทำสวนทางกับทิศทางตลาดอยู่ฉะนั้นการที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้เนี่ยต้องรู้ว่ากำลังเงินกับสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่เนี่ยมันใกล้เคียงหรือพอที่จะไปได้ขนาดไหนเขาเรียกว่าการลงทุนเนี่ยอย่าฝืนทิศทางตลาดนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเป็น Gold Future แล้วท่าน ซื้อ leverage Gold Future ราคาสูงกว่าเงินทุนที่เรามีเนี่ยถ้ามากกว่า 4-5 เท่าขึ้นไปเนี่ยนะครับผมคิดว่าจำเป็นที่ท่านจะต้องลดสถานะลงบ้างนะครับการตัดขาดทุนในการลงทุนใน Gold Future นั้นเนี่ยหลายครั้งเป็นสิ่งที่จำเป็นที่นักลงทุนที่จะต้องศึกษานะครับก็ขอให้พิจารณาแล้วก็ศึกษาให้ดีนะครับอย่าปล่อยให้ตลาดลากเราไป
ในแง่ของผมเรียนถามคุณหมอสักนิดหนึ่งเผื่อถามเป็นคำถาม
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเขาเลเวลเลตเนี่ยโดยส่วนใหญ่เมื่อกี้คุณหมอบอก4เท่า5เท่า
ครับ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยสักประมาณกี่เท่าถึงจะเหมาะสม
โดยส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยนักลงทุนเล่น
นะครับโทษทีครับ
ค่ะ
ไลมอนแลนด์นะครับไลมอนแลนด์
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไลมอนแลนด์เนี่ยเป็นหุ้นที่เป็นลักษณะของผลการดำเนินงานออกมาพอใช้ได้นะครับลักษณะของตัวไลมอนแลนด์เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวไลมอนแลนด์ลักษณะช่วงนี้เป็นช่วงของอุตสาหช่วงของภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนักราคาหุ้นจะเป็นลักษณะของการแกว่งครับขณะนี้เนี่ยตัวของไลมอนแลนด์เนี่ยราคา high เลยนะครับวันนี้เนี่ยไปทำ new high ไว้เพราะฉะนั้นระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปลุยเขามากนักนะครับรอถ้าจังหวะรอเนี่ยรอสักประมาณตอนนี้อยู่ประมาณบาท40กว่านะครับซึ่ง high เลยนะครับตกใจนะเห็นเครื่องไม้เครื่องมือของ IML เนี่ยทำ high หมดนะครับอยู่ slow sto ทุกอย่างหมด อยากซื้อถือถ้าราคาต่ำกว่านี้โอเคครับแต่ถ้าไม่ได้ราคาต่ำกว่านี้ราคาตรงนี้เนี่ยผมว่าครึ่งหนึ่งของพอร์ตน่าจะออกไปครับครับ
อ๋อค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะโชคดีนะคะคุณมีนา
ขอบคุณมากครับ
สายต่อไปเชิญค่ะ คุณสุชาติคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมถามบีแลนด์หน่อยครับ
ค่ะ
จะ บีแลนด์ครับ
บีแลนด์ครับ
ถามว่าเทรนยังไปต่อได้ไหมครับ และขอแนวรับแนวต้านด้วยนะครับ
ครับ แนวระยะกลางของบีแลนด์แนวโน้มดีนะครับแล้วเดี๋ยวจะออกกองทุนของเขาออกมานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยราคาสูงสุดที่เขาเคยทำไว้เนี่ยนะครับที่ระดับที่สักประมาณบาท70เนี่ยบาท70บาท75เนี่ยจะเป็นแนวต้านนะครับส่วนแนวรับที่สำคัญเนี่ย ต่ำกว่าบาท50มาน่าสนใจครับนะครับโอเคครับ
โชคดีนะคะ คุณสุชาติสวัสดีค่ะ และก่อนจากการในวันนี้นะคะ ก็มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ดีๆ จากทางบลจธนชาตมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ โดยทางบลจธนชาตค่ะแนะนำกองทุนเปิดธนชาตโลเบต้าค่ะ หรือว่าทีโลเบต้านะคะ ก็เป็นกลยุทธ์การลงทุน เน้นลงทุนในหุ้นบริษัทมั่นคง จ่ายปันผลสม่ำเสมอค่ะ และมีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ไม่ค่อยผันผวนตามภาวะเศรษฐกิจนะคะ เป็นกองทุนรวมหุ้นที่มีความผันผวนน้อยกว่าตลาดค่ะ ผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีเป็นอันดับที่ 1 นะคะ จากการจัดอันดับกองทุนประเภทหุ้นทั่วไปจาก Morningstar เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2557 ค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อไปได้ที่ธนาคารธนชาตทุกสาขานะคะ หรือว่าบลจธนชาตค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 02-126-8399 กด 0 ค่ะ และวันนี้ก็หมดเวลารายการรู้ก่อนรวยกว่าแล้วนะคะ ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักของรายการค่ะ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะคะ รวมไปถึงสำนักงานกสทช ด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกับรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะ ในเวลา 17:05 น.ค่ะ ก็จะมีการสรุปภาวะตลาดในรอบบ่าย รวมไปถึงกลยุทธ์การลงทุนในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ โชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ